เฮ้ย ระวังมา ลื่นจริงลื่นจัง น้ำท่วมด้วยป่ะแถวนั้น
อยู่ไหนครับเนี่ย
เอ่อ อยู่ โอ้โห
อยู่อยู่กันหมดเลยโอเคมาปั่นข้างนอกเลยมา
เดี๋ยวผมไปบูนก่อนในห้องในออฟฟิศห้องนี้น่าจะมีโทเทม อ้าว แล้วไม่มี โอ้ยลินครับ ลิน ลินเข้าไปข้างนอกแล้วนะ เขาไปลอกระเบียงข้างหลังแล้วนะ อ้าว ไม่ไป วิชิบหายละ เขาเฟดเจอผมปะเนี่ย
โอเคปั่นสามข้างนอกครับ
เขายัง เขาอยู่กลางโรงพักอยู่ครับ ปั่นเลยครับ ปั่นข้างนอกครับ ปั่นเลยครับ ปั่นเลยครับ ไอ้ตรงระเบียงบันไดข้างหลังใช่ไหม
ข้างนอกเลยครับตรงลานฮอ
อ๋อ ลานฮอปั่นเลยครับ ปั่นเลยครับ เขาเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ยาวๆครับ ผมปั่นชั้นสอง
โอเคกำลังขึ้นไป
ปั่นเครื่องระเบิดละ ฉีกก่อน อุ้ยเขาเฟด
Hello.
อุ้ยเจอผมเฉยเลยอ่ะ อุ้ย กดตายยากนะ แต่ว่าเขาก็ยังฟันไม่โดนเมื่อกี้นี้ สตันไปก่อนครับ กำลังวิ่งไประเบียงข้างหลัง
เบนอยู่ไหนครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมอยู่ระเบียงข้างนอกครับ เขาตามผมอยู่ เขาตามผมอยู่ อุ้ยไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว
ระเบียงข้างนอกเหรอข้างล่างเหรอ
อุ้ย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  สตันได้อีกรอบนึงครับ ยังรอดครับ ยังรอด มันปิงอ่ะ ผมใช้ปิงสตันเขาครับ โอ้เขายังไล่ผมอยู่อ่ะ เฮ้ยแค้นอะไรนักหนาเนี่ย นี่เอาขนนกมานะเนี่ย หลุดครับ หลุดครับ หลุดแล้วนะ
ก็เดินกลับไป
ผมมาห้องสมุด วิโทเทมไฟอะไรอ่ะ บูนทับเลย กำลังบูนอยู่ตรงหน้าห้องสมุดนะครับ ชั้นสอง ระเบียง โอ๊ย แล้วเขาเจอ โอ้โห โอเค ขอบคุณครับ โอ้โห ส่องโดนด้วยเหรอ
โดนครับ ป้าไปดิแสบตาไปดิ
เอ๊ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้โทเทมมันอยู่ตรงไหนนะ วิ่งมาแล้ว อุ้ย
เจอเหรอ
เกือบครับ อยู่ในห้อง โอ้โห เจออีกแล้วอ่ะ
อยู่ไหนครับ
แต่ แต่เขายังตีไม่โดนครับ
ผมได้ไปรอซ้อนช่องไฟฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เขามีลมไม้แตกอ่ะ
เนี่ย
อยู่ในห้องเก็บหลักฐานครับ ตอนนี้
ห้องเก็บ
ฉีกออกมาแล้ว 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 อุ้ย อยู่ในห้องเทพครับ
อ๋อ อ๋อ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 
ต้องฮิวแล้วล่ะ แน่ๆเข้ามาเลยคุณเต๋า เอ้า คุณเต๋าโดนไล่
อยู่กับผมอยู่กับผม
อุ้ย ฉีกแล้วนะ ฉีกแล้วนะ
เลย
โอ้โห
เฮ้ยเขาเขาเห็นคุณเบนอะ
เดี๋ยวนะ ผมจุกสี่เครื่องเลยเหรอ
โหดจัดเลยเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเดอะแบก
ง่ายครับผมว่าเขาใจร้อนไปอ่ะ โทเทมไฟอะไรอะตรงเนี้ย
อยู่กับผมอยู่กับผม
เฮ้ยผมไม่ได้ปั่นเครื่องเลยอะเกมเนี้ย
โอ้โหคุณเบนยอมใจจริง
กำลังบูนโทเทมอยู่ครับ อยู่ตรงห้องสมุด หน้าห้องสมุด
โอ้ยโดนจนได้ฉัน
ล้มอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อุ้ยตีทีเดียวล้มครับโทเทมเขา
เฮ้ย อ๋อ โอเค ผมนึกว่าเขาเอาแลนแลนคอมาโดนโมลิอีก อ๋อ มันเป็นเพราะว่าโทเทมที่ผมทำลายปะ
ใช่ใช่ใช่
ผมบูนทับไปอ่ะ เขาไปไหนแล้วอ่ะ ไม่แขวน
เขาเฝ้าผมเขาเฝ้าผมรอรอรอหมดก่อนรอหมด
เฝ้า
รอหมดค่อยค่อยมาดึง
อ๋อ แล้วเพื่อนรีบเปิดประตู รีบเปิดประตูไปไหมอ่ะ เร็วไปไหมอ่ะ เต่าคานมาแถวๆผมใช่ไหมที่ผมยืนอยู่ข้างบนเนี่ยครับ มันมีรูอยู่เนี่ย
โอเคโอเคกำลังคานไป
เขายังเฝ้าอยู่เนาะ
ใช่ครับ หมดโอเคหมดพอดี เขาได้ยินเสียงครับแต่เขาไม่ไปนะ โอเค เพื่อน
อ้าว ไม่กระทืบอย่างนี้ยาวนะ ทั้งวันนะ ไม่กระทืบไม้อะ ผมวิ่งมาตรงประตูแล้วนะ
ตัวหน้าโอเครอดไหม
โอ้ยกดตายยากไปแล้วครับ ผมต้องไปแล้วนะ ผมต้องไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้า ละบูน
โอ้โห หลุมอยู่ตรงผมเลยลึก
อ๋อ โอเค เฮ้ย ลงหลุมเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห ตึง ตึง ตึงจัดเกมนี้ โทษทีเจอลินแล้วผม ผมเสียว ผมรู้ว่าน้องเขาเก่ง
โอ้โหคุณเบนเล่นลากห้า ประมาณห้าเครื่องได้เลยอะ
สี่ สี่เครื่องครับ ผมว่าผมลากสี่เครื่อง
สี่ สี่เครื่องครึ่งอะเอา
โอเค เป็นไปได้ว่ะ